สวัสดีครับ Tung Kula Thailand ครับผมครับ ฤดูนี้เป็น ฤดูหนาวครับ เป็นฤดูของความแห้งแล้งทางภาคอีสานนะครับ ครับในอดีตแต่ก่อนเพิ่นก็ หาจับปลาครับ จับปลาไปเฮ็ดปลาแห้ง ครับเฮ็ดปลาร้าครับแต่ว่ายุคสมัยนี้ล่ะอาหารการกินก็เริ่มหลายขึ้นครับ ก็เริ่มบ่ค่อยกันจับกันปานใด ทีนี้ก็ปลามันแห้งครับฤดูปลาข่อนมันแห้งนี่ อันนี้ตายป่ะครับนี่ ตัวได้รอดนี่ตัวนี้บ่ทันตายครับ อันนี้เรียกว่า สิจับครับตัวนี้ตาย สิจับไปปล่อยเนาะ ครับเอาไปปล่อยนี่ ครับเริ่มขาดน้ำครับ แห้งกันหลาย ครับร่องรอย เจอใช้ก็สิจับไปปล่อยครับอ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับสิมีปลาส่ำใด จับแล้วเราก็เอาไปปล่อย ครับหนองใหญ่ครับ หนองสาธารณะครับ อะไรก็น่าจะรอดครับรอดถึง ฤดูฝนครับปีหน้าครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับมีส่ำใดปลาข่อนเฮา เอาไปปล่อยครับ ยังบ่ทันตาย เป็นปลาเข็งปลาหมอครับนี่ตัวใหญ่อยู่ ครับ ตัวใหญ่อยู่ ครับ เดี๋ยวเราจะไปปล่อย ครับ ปล่อยลงหนองลงทุ่งครับ ทุ่งทำเลเรียกว่าทุ่งเลี้ยงสัตว์ครับ ตัวน้อยๆแห้งๆน่า จะไปบ่ไหวแล้วครับนี่ น่าจะตายก่อน อาจจะซอยบ่ได้ครับ เอาไปเลี้ยงก็สิอาจสิได้อยู่ครับแต่ว่า โดนเอาไปก็โดนปลาใหญ่ทับก็น่าจะบ่รอดครับ เพิ่นอยู่นี่ซะก่อน เดี๋ยวจังว่ากัน อันนี้มีบ่ น่าจะเป็นหูปูครับ น่าจะเป็นลูกกระปูครับนี่ บ่เห็นตัวปู ปลาหมอครับ นี่บ่แน่ครับ ผมอาจจะเอาไปปล่อยนะ แต่อาจจะกลับมาอีกเทื่อนึงครับ ขากลับ ต้องหาหยังปกไว้ครับ เนี่ยเพิ่นแห้งตายครับ บ่เกินมื้อนี้ดอกครับ เบิ่งทรงแล้ว น้ำก็บ่เกินมื้อนี้ แห้งเบิดแท้แน่นอนครับ เบิ่งสถานการณ์แล้ว บ่น่าจะเกินมื้อนี้ครับ ครับ บ่ทันตายครับ บ่ทันตาย เอา เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องใหม่ครับ ไปเบิ่งหม่องใหม่ มีแต่ตัวงามๆ เลยปลาเข็ง เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยกันครับ ครับผม ก็ไปหาเบิ่งปลาข่อนล่ะครับ แต่ก็แห้งก่อนครับ ปลาข่อนแห้งตายไปก่อน แล้วก็น้ำบ่ทันแห้งดีปานใด ก็เลยได้จับแต่เพียงที่ถ่ายคลิปลงไปครับ เดี๋ยวเฮาสิมาปล่อยกัน นี่ครับ ตรงหม่องเฮาสิมาปล่อยกัน เป็นทุ่งทำเลหรือว่าทุ่งเลี้ยงสัตว์ครับ แต่ก่อนก็น้ำก็อยู่ระดับนี้ทั้งเบิดเลย แล้วก็มีการขุดครับ ขุดเพื่อให้ครับ กักเก็บน้ำได้ครับ ไว้เลี้ยงสัตว์ ไว้เฮ็ดน้ำประปาครับ อยู่ในเขตตำบล Tung Kula ทาบเกี่ยวกับตำบลท่าหาดยาวครับ อำเภอสุวรรณภูมิกับอำเภอโพนทรายครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ครับ เบิ่งเอานี่สภาพดอกขี้กากครับ ดอกหญ้าขี้กาก ครับ ไปอยู่จั่งซี้ก็โดยสวยงามครับ แต่ว่าคันลง ลงไปไฮ่นาครับ ปนกับข้าวก็ถือว่าเป็นสิ่งเจือปนที่ชาวนาบ่ต้องการครับ มา เดี๋ยวเรามาปล่อยกันครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นปลาหมอที่เราจับมาครับ ตรงน้ำแห้งๆ ได้อยู่เท่านี้แหละครับ น้ำบ่ทันแห้งดี หม่องที่แห้งกะไปแล้ว มันแห้งตายเบิดก่อนครับ เลยเอามาปล่อยบ่ได้ ได้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ครับผม ตอนนี้ก็ปล่อยเรียบร้อยครับ แบ็คกราวด์พื้นหลังครับ ดอกหญ้านะครับ ดอกหญ้าขี้กาก เดี๋ยวครับ มีโอกาสมีเวลาก็สิมาจับปลาข่อนมาปล่อยใหม่ครับ เพราะว่ายุคสมัยนี้ก็ของกินมีหลายแล้วครับ ปล่อยไป เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของปีหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจ Tung Kula Thailand ครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ